สวัสดีครับ พบกับช่อง พระเครื่องพระบูชาชาแนล วันนี้มีพระผงจักรพรรดิ หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด เป็น หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ สร้างนะครับ เป็นพระผงที่หลวง ตาม้า ท่าน ผสมผงเอง แล้วก็ ทำพิมพ์กดพิมพ์เองที่วัดถ้ำเมืองนะนะครับ เป็นพระชุดแรกๆที่หลวงตาม้าจัดสร้าง ด้านหลังก็จะมีรอยจาน ลายมือของหลวงตาม้า วัตถุประสงค์ ในการจัดสร้างก็ ใช้ กรรมครับ กรรมสวด มนต์ บทพระมหาจักรพรรดิ พิมพ์ทรงด้านหน้าก็จะมี องค์ จักรพรรดิ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู ด้านข้าง ก็จะมีอักขระ อ่านว่า นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา เป็นคาถาบูชาหลวงปู่ทวดครับ เนื้อพระ ก็จะมีเม็ดพระธาตุ เกาะตามองค์พระทั่วเลยครับ มวลสารนี้ ผสม ผงที่หลวงปู่ดูได้ทำไว้ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ